ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคหวนคืนแดนการตอนที่ สามสิบหก เซียวเหยียนเดินออกมาจากวงแสงพลังงานเพราะมีชุดคลุมสีดำบดบังใครก็มองไม่เห็นสีหน้าเขา ดังนั้นได้แต่ถลึงตามองดูเขากลับมานั่งบนเก้าอี้พอเซียวอี้เซียนเห็นเซียวเหยียนก็เลยถามว่าเป็นอย่างไรบ้างเซียวเหยียนที่กลับมานั่งก็ถอนหายใจแล้วพูดว่าไม่ราบรื่นอย่างที่คิดข้าคงดูแคลนระดับความเย้ายวนของน้ำลายโพธิแปรธาตุเกินไปเซียวเหยียนพอเห็นแววตาของโม่เทียสิงสามารถบอกได้ว่าเขามีความตื่นเต้นที่จะอยากได้โอสถทะลวงด่านบรรพบุรุษแต่แววตาดังกล่าวก็อยู่เพียงชั่วครู่เหมือนกับว่าเขากำลังลังเลอะไรบางอย่างแปลว่าสิ่งของก่อนหน้านี้จะต้องมีสิ่งของที่ถูกตาถูกใจเขาขึ้นมาดังนั้นจึงทำให้เขาเลือกไม่ถูกว่าจะเอาสิ่งใดกันแน่พอเห็นว่าเซียวเหยียนพูดด้วยอาการที่มีความเศร้านิดๆทางด้านเซียวอี้เซียนก็เลยตบมือและปลอบใจพร้อมกับพูดว่าไม่ต้องกังวลต่อให้ประมูลน้ำลายโพธิแปรธาตุไม่ได้ก็ใช่จะไม่มีโอกาสเสียเลยอันที่จริงคนส่วนใหญ่ในที่นี้ล้วนมีความคิดเช่นนี้แทบทั้งหมดพอได้ฟังแบบนั้นแววตาเซียวเหยียนก็เป็นประกายขึ้นมาเขารู้ในความหมายของคำพูดเซียวอี้เซียนน้ำลายโพธิแปรธาตุนี้ยังไงเขาก็ต้องเอามาให้ได้ถ้าไม่ได้ด้วยความชอบธรรมเช่นนั้นก็ต้องใช้กลอุบายบ้างขณะที่เซียวเหยียนใช้ความคิดในที่สุดวงแสงที่ปรากฏอยู่บนลานประมูลก็เริ่มจางหายไป ฮ่าฮ่าทุกท่านหลังจากตึกตองคู่หนึ่งสำนักไขข่วงเราได้ผลลัพธ์แล้ว พอได้ยินวาจานี้ทั้งสนามประมูลเนี่ยก็เงียบกริบสายตาทุกคู่นะครับตาตึงอยู่ที่โม่เทียนสิงเนื่องจากการกระทำต่อไปนี้ของโม่เทียนสิงก็คือการเลือกผู้ชนะในงานประมูลครั้งนี้ หลังจากนั้นโม่เทียนสิงก็ได้พูดว่า หลังจากเราผู้เฒ่าได้หารือกับผู้อาวุโสในสำนักผู้ชนะการประมูลสินค้าชิ้นนี้ก็คือประกาศถึงตรงนี้เขาจึงหยุดลงหลังจากนั้นก็กล่าวอย่างเสียงดังว่าผู้เฒ่าอิงซานสิ้นเสียงโม่เทียสิงบรรยากาศในสนามประมูลชะงักงันฉับพลัน บนที่หน้าคันตุกะพิเศษคนไม่น้อยกลับค่อยๆสะแยะยิ้มมุมปาก ผู้เฒ่าอิงซานเสี่ยวเหยียนพึมพำคำพูดนี้เบาๆพร้อมกับหมัดที่อยู่ในแขนเสื้อ ต้องบอกว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนเตรียมตัวจะใช้แผนสองแล้วก็คือการปล้นชิงดูท่าสิ่งที่คนผู้นั้นนำออกมาคงล้ำค่ากว่าโอสถทะลวงด่านบรรพบุรุษของเจ้า เสี่ยวเอียเซียนกล่าวพร้อมกับความตกตะลึงผู้เฒ่าที่ไม่สะดุดตาคนนี้กลับมีสิ่งของที่มีมูลค่ามากกว่าโอสถของเสี่ยวเหยียนได้หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็พยักหน้าแล้วภายใต้เสื้อคลุมของเขาแววตาเสี่ยวเหยียนเริ่มเคลื่อนไปทางผู้เฒ่าอิงซานที่นั่งอยู่ไม่ไกลนักตอนนี้เสี่ยวเหยียนรู้สึกว่าตาเฒ่าคนนี้น่าจะเป็นมือเก่าในแดนทการแห่งนี้ไม่เช่นนั้นเขาคงจะรู้จักชื่อแต่นี่เขาไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย ความเงียบดำรงอยู่เพียงชั่วครู่หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเสียงการพูดคุยกันมากมายภายในสนามประมูลแห่งนี้พร้อมกับสายตาที่มุ่งร้ายจ้องมองไปยังผู้เฒ่าชุดเทาผู้เฒ่าอิงซานเขาก็คือผู้เฒ่าอิงซานที่เคยติดหนึ่งในสามอันดับแรกของทำเนียบทมิฬเขายังไม่ตายหรือ ตายอะไรกันแค่เก็บตัวฝึกวิชาเท่านั้นนึกไม่ถึงวันนี้จะได้เห็นผู้แก่งกล้ารุ่นเก่าของแดนทการผู้เคยโด่งดังในอดีตไม่เสียแรงที่มาร่วมงานจริงๆปีนั้นเขาก็เป็นผู้แก่งกล้าระดับจักรพรรดิขั้นสุดแล้วหลายปีผ่านไปต้องทะลุถึงระดับบรรพบุรุษแล้วแน่นอนเทียบกับเสียงเซนเซ่พูดคุยกันครับตอนนี้ที่หน้าคันตุกะพิเศษเนี่ยเกิดแรงกดดันอย่างมากเนื่องจากพวกเขาเหล่านี้ครับจ้องมองไปที่ผู้เฒ่าอิงซานแบบจะกินเลือดกินเนื้อถึงแม้ต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษแต่ความเย้ายวนใจของน้ำลายโพธิแปรธาตุก็ไม่สามารถมาขัดขวางความทะเยอทะยานของพวกเขาได้สำหรับสายตานะครับที่ประสงค์ร้ายโดยรอบผู้เฒ่าอิงซานกลับไม่สนใจมากนักเขาทำการพิงโต๊ะอี้แบบสบายสบายเหมือนกับไม่ได้สนใจคนพวกนี้แม้แต่นิดเดียวต้องบอกว่าความโหดร้ายในดวงตาเขาเนี่ยมันมีอยู่ถึงแม้ว่าจะเจือจางลงไปบ้างเพราะผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานแต่ในปีนั้นตอนที่เขาติดหนึ่งในสามของทำเนียบทมิฬคนที่ตายในมือเขาเองก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแล้วแต่ความโหดร้ายในตัวเขาเองก็ยังคงอยู่เป็นการบอกกับคนหลายๆคนว่าเขาไม่ใช่ลูกพลับนิ่มถ้าใครคิดจะมาตอแยเขาละก็คนผู้นั้นก็จะต้องจ่ายด้วยโลหิตเป็นค่าตอบแทนหลังจากสิ้นเสียงของโม่เทียนสิงทางด้านผู้เฒ่าอิงซานนะครับก็ทำการลุกจากเก้าอี้ภายใต้สายตาที่จับจ้องมากมายโดยเขาเนี่ยไม่แสดงกิริยามากนักหลังจากผู้เฒ่าอิงซานจากไปนะครับเหล่าบรรดาผู้คนที่นั่งอยู่ในพื้นที่อาคารตุกาพิเศษก็เริ่มทยอยจากไปเช่นเดียวกันญาณสัมผัสของเสี่ยวเหยียนบอกได้เลยว่าคนเหล่านี้มีจิตสังหารต่อผู้เฒ่าอิงซานอย่างมากความบันเทิงกำลังจะเริ่มแล้วช่วงเวลาถัดจากนี้ต่างหากคือมรสุมโลหิตแท้จริงในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกล่าวเขาเองก็ลุกเดินออกมาจากที่หน้าคันตุกะพร้อมกับจือเหยียนและเซียวอี้เซียนฮ่าฮ่าสหายท่านนี้ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะเดินพ้นประตูกลับมีเสียงเสียงหนึ่งกล่าวขึ้นมาหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนทำการชะลอฝีเท้าลงแล้วก็หันไปมองคนจากหุบเขาอัคคีปีศาจพร้อมกับกล่าวว่ามีธุระ ฮ่าฮ่าข้าคือผู้อาวุโสใหญ่ฟางเหยียนแห่งหุบเขาอัคคีปีศาจไม่ทราบนามของสหายคือใคร ฟางเหยียนที่ซอยเท้าขึ้นมากล่าวทักทายเสี่ยวเหยียนเป็นคนแรก ข้าแซ่เหยียนผู้อาวุโสใหญ่ฟางเหยียนมีธุระอันใด ฮ่าฮ่าฝีมือปรุงยาของคุณชายเหยียนจัดว่าเป็นอันดับหนึ่งของแดนทการกำมังเราผู้เฒ่าไม่มีเจตนาอื่นเพียงอยากสอบถามเล็กน้อยคุณชายเหยียนสนใจน้ำลายโพธิแปรธาตุเช่นกันใช่หรือไม่ ฟางเหยียนเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าเสี่ยวเหยียนมีความสนใจในน้ำลายโพธิแปรธาตุเลยอยากจะหาแนวร่วมในการดักปล้นชิงพอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็เลยย้อนถามว่าแล้วอย่างไรล่ะหากคุณชายเหยียนสนใจน้ำลายโพธิแปรธาตุบางทีพวกเราอาจร่วมมือกันได้ผู้เฒ่าอิงซานคนนั้นคือผู้แก่งกล้ารุ่นเก่าของแดนอัธการพลังฝีมือสูงล้ำหากแต่เคลื่อนไหวตามลำพังต่อให้ข้างกายคุณชายเหยียนมีแม่นางนั้นออกโรงก็มิใช่จะฉกชิงน้ำลายโพธิแปรธาตุจากในมือตาแก่นั่นได้ พอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็ยิ้มที่มุมปากพร้อมกับพูดว่าข้อเสนอของผู้อาวุโสใหญ่ฟางเหยียนข้าหามีความสนใจไม่ขออภัยด้วยหลังจากพูดจบไม่รออีกฝ่ายเนี่ยพูดต่อเสี่ยวเหยียนทำการกวาดมองคนนับในชุดสีเทาวับหนึ่งหลังจากนั้นก็เดินจากไปฟางเหยียนพอเห็นว่าข้อเสนอที่ตนเนี่ยเสนอไปกับถูกเสี่ยวเหยียนปฏิเสธทันทีแววตาเขาก็เริ่มเกิดอาการดุก้าวขึ้นมาหมอนี่โอหังไปแล้วคิดว่ามีระดับบรรพบุรุษอยู่ข้างกายก็จะสยบผู้เฒ่าอิงซานตามลำพังได้อย่างนั้นหรือหลังจากเสี่ยวเหยียนจากไปเนี่ยเหล่าบรรดาผู้อาวุโสที่อยู่ด้านหลังฟางเหยียนเองก็บ่นอุบอิบออกมาเนื่องจากด้วยบารมีชื่อเสียงของหุบเขาอัคคีปีศาจไม่เคยนับถูกปฏิเสธแบบนี้มาก่อนหลังจากนั้นฟางเหยียนก็หันกลับมาพูดกับคนชุดเทาว่าท่านว่าตอนนี้ควรทำเช่นไร ทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่น้ำลายโพธิแปรธาตุฉะนั้นอย่าได้เพ้อฝันว่าจะมีใครไว้เนื้อเชื่อใจถึงขั้นร่วมมือกับเจ้าทางที่ดีที่สุดคือพึ่งพาตนเองผู้เฒ่าอิงซานคนนั้นพลังฝีมือสูงส่งก็จริงแต่ไม่ถึงกับไร้หนทางจัดการสองวันนี้ส่งคนไปจับตาดูไว้เมื่อใดที่เขาออกจากเมืองเฮยห่วงก็เตรียมลงมือได้เลยหลังจากนั้นฟางเหยียนก็หันไปมองพวกผู้อาวุโสใหญ่ซูเฉียนและก็เสี่ยวรี่พร้อมกับกล่าวว่าแล้วคนของพรรคเสี่ยวกับสถานศึกษาเจียนนันให้ทำอย่างไรเลิกสนใจชั่วคราวเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือน้ำลายโพธิแปรธาตุเสียงของคนชุดเทาเนี่ยดูเหมือนกับจะให้ความสนใจน้ำลายโพธิแปรธาตุเป็นพิเศษขอรับหลังจากนั้นฟางเหยียนก็ทำการนำเหล่าบรรดาผู้อาวุโสที่อยู่ข้างกายตนเองจากไปหลังจากงานประมูลจบลงตอนนี้เมืองไห่ข่วงเองก็เริ่มกลับมาคึกคืนอีกครั้งอย่างมากมายหนักกว่าก่อนหน้านี้อีกแต่ความคึกคืนแบบนี้เป็นการคึกคืนก่อนที่ศึกใหญ่จะบังเกิดขึ้นหลังจากงานประมูลจบลงก็มีเหล่าบรรดาผู้แข่งกล้าบางส่วนที่ไม่ได้ออกจากเมืองไห่ข่วงโดยทันทีแต่พวกเขากลับยังอยู่ในเมืองไห่ข่วงดูเหมือนว่าพวกเขากำลังมีความสุขกับงานสังสรรค์ที่สำนักไห่ข่วงจัดขึ้นมาแต่จริงๆแล้วพวกเขากำลังรอโอกาสในการปล้นชิงน้ำลายโพธิแปรธาตุจากทางด้านผู้เฒ่าอิงซานอยู่ ขณะบรรยากาศตึงเครียดนี้เนี่ยกำลังคุกรุ่น พวกเซียวเหยียนสามคนกลับค่อนข้างสงบนิ่งสำหรับน้ำลายโพธิแปรธาตุพวกเขาคิดหวังครอบครองเช่นกัน หากก็ไม่ถึงกับวิตกว่าผู้เฒ่าอิงซานคนนั้นจะหายตัวไป เพราะภายใต้การเพ่งเล็งอย่างหนักของหลายฝ่าย ต่อให้เขาเป็นผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษ ก็ไม่มีทางจากไปได้อย่างไร้ซุ้มไร้เสียงแน่นอน ยังไงซะการเคลื่อนไหวของเขาก็จะถูกจับสัมผัสโดยเหล่าบรรดาคนพวกนั้น วันที่สองหลังงานประมูล เสี่ยวเหยียนพาเซียวเอี้ยเซียนกับจือเหยียนมุ่งหน้าไปยังสำนักเขยห่วง เพื่อรับสิ่งของที่ทำการประมูลมา การมาเยือนของพวกเสี่ยวเหยียนทำให้ทางโม่เทียนสิงห์เนี่ยเกิดความกระตือรือร้นที่เข้ามาต้อนรับเป็นพิเศษ ความกระตือรือร้นของเขาทำให้เสี่ยวเหยียนรู้สึกขนลุกขนพองไงไม่รู้ มันรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรเนี่ยไม่ชอบมาพากล หลังพูดคุยได้ครู่หนึ่งครับ โม่เทียนสิงห์ก็รู้ว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนเริ่มรู้สึกหงุดหงิดแล้ว สุดท้ายตัวเขาก็เลยทำการตบมือเรียกให้เหล่าบรรดาคนรับใช้นำสิ่งของที่เสี่ยวเหยียนทำการประมูลมาทั้งหมดเอามากองเอาไว้ ฮ่าฮ่าคุณชายเหยียนเสี่ยว สินค้าที่ท่านประมูลไว้ล้วนอยู่ที่นี่แล้ว ท่านลองตรวจสอบดู พอเสี่ยวเหยียนเห็นสินค้าเสี่ยวเหยียนกลับไม่รอช้าแม้แต่นิดเดียวเข้าไปตรวจสอบสินค้าทั้งหมดที่เขาทำการประมูล หลังจากใช้เวลาอยู่เพียงชั่วครู่ ตรวจสอบเสร็จสิ้น เสี่ยวเหยียนก็นำเหรียญทองพร้อมกับโอสถมาวางไว้บนโต๊ะเป็นค่าใช้จ่ายในการประมูลครั้งนี้ เจ้าสำนักโม่ของเหล่านี้ท่านลองตรวจดูก่อน หลังจากนั้นโม่เทียนสิงห์เนี่ยมองแวบหนึ่งแล้วก็ทำการพูดว่าไม่ต้องตรวจแล้ว เราผู้เฒ่าเชื่อใจคุณชายเหยียนเสี่ยว พอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็ระบายยิ้ม แล้วก็พูดว่าถ้าเช่นนั้นข้าขออำลาแล้วกัน หลังจากพูดจบเสี่ยวเหยียนก็หมุนกายเนี่ยเตรียมตัวจะจากไปทันที แต่มั่วเทียนสิงห์เหมือนกับมีอะไรอยู่ในใจ ก็เลยพูดว่าคุณชายเหยียนเสี่ยวโปรดรอสักครู่ มีอะไร เฮ้อเฮ้อโมเทียนสิงห์เนี่ยหัวเราะออกมานะพร้อมกับถูมือ เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็กลัวเสี่ยวเหยียนจะโมโหด้วย คุณชายเหยียนเสี่ยว ไม่ทราบโอสถทะลวงด่านบรรพบุรุษในมือท่าน สามารถนำออกมาแลกเปลี่ยนได้หรือไม่ ได้ยินประโยคนี้มุมปากเสี่ยวเหยียนเนี่ยเชิดขึ้นไปรอยยิ้มเย็นเลย แต่แกนี่ยังอยากได้โอสถในมือเขาดังคาด แต่ก็ไม่อยากเสียของแบบมากมายไงอยากได้อยากได้ทั้งสองอ่ะ แต่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง พอมาเป็นของเสี่ยวเหยียนก็เลยจะนำสิ่งของอื่นเนี่ยมาแลกนะครับ เป็นใครใครก็ไม่แลกหรอก โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ